สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ดาวพระอาทิตย์นะคะ มีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายในช่วงของวันที่15มีนาคม และก็ไปอยู่ในเรือนของดาวคู่มิตรของเขานะคะ ก็คืออยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสค่ะ จะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด12ลัคนาราศีนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เมื่อดวงดาวนะคะมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายนะคะ ย่อมส่งผลต่อทั้งหมด12ลัคนาราศีนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ อันเนื่องมาจากนะคะในวันที่15มีนาคมปี65นี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินของท่านนะคะ และอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสค่ะ จะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะ จิราก็จะมาพยากรณ์ให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ แล้วจิราจะพยากรณ์แยกแยะออกในลักษณะเป็น2กรณีสำหรับคนที่มีดาวพระพฤหัสซึ่งดาวการเงินและดาวพระอาทิตย์นะคะ โดดเด่นในดวงเดิมของท่านนะคะ และอีก กรณีหนึ่งนะคะ ก็ในลักษณะของ ดาวพระพฤหัสและดาวพระอาทิตย์นะคะที่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีในดวงเดิมของท่าน เพราะดวงชะตาชีวิตของคนเราทุกๆคนเลยนะคะ จะมีนะคะทั้งดีและไม่ดี ถ้าพยากรณ์ไปในแนวที่ดีหมดนะคะ แล้วท่านที่ไม่ดีล่ะจะเป็นอย่างไรนะคะ ดังนั้นค่ะในคลิปนี้นะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมนะคะ พยายามนะคะฟังนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ท่านก็จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้มากๆเลยนะคะ เพราะจิราจะแยกออกในลักษณะเป็น2กรณีนะคะ การพยากรณ์นะคะก็ขอแบ่งออกไปในลักษณะว่าดวงของท่านใดนะคะ ที่ดาวการเงินก็คือดาวพระพฤหัสเด่นนะคะในดวง และก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือดาวพระพฤหัสในดวงของท่านนะคะ เสียในดวงเดิมนะคะ อาจจะไม่ให้คุณในดวงเดิมนั้นเป็นในลักษณะ2กรณีนะคะ ก็หมายความว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกุมนะคะ มีเกณฑ์นะคะที่จะมีคนรักของท่านหรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนบริษัทต่างๆนะคะ มาในลักษณะว่าท่านเอาเงินไปลงทุนใช่ไหมคะ แล้วก็ผลประโยชน์ทุกอย่างก็กลับคืนมาเหมือนกัน แสดงว่านะคะ เงินออกก็จริงนะคะ แต่ก็ยังมีเงินหรือผลประโยชน์เข้ามาให้ท่านนะคะ เป็นการหมุนเวียนนั่นเองค่ะแต่ถ้าท่านใดนะคะที่มีดาวพระพฤหัสเสียก็หมายถึงว่าการเงินไปอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีเพศตรงกันข้ามนะคะ มาเอาเงินกับท่านก็เป็นไปได้รวมไปถึงโชคลาภด้วยนะคะ เพราะดาวพระพฤหัสดวงนี้ไม่ได้หมายถึงการเงินอย่างเดียวโชคลาภก็หมายถึงว่ารายได้พิเศษของท่านที่นอกเหนือจากเงินประจำนั่นเอง หรืออาจจะได้เงินอะไรอย่างไม่คาดคิดเข้ามา นะตรงจุดนี้ก็ให้ระวังด้วยหรืออาจจะหมายถึงนะคะท่านผู้ชมบางท่านนะคะอาจจะไปลงทุนหุ้นกับใครนะคะแล้วก็หุ้นส่วนท่านนั้นนะคะอาจจะไม่ดีนะคะอาจจะเอาเงินของท่านนะคะไปในทางที่เสียนะคะเอาเงินไปลงทุนแล้วแต่ท่านไม่ได้เงินตรงจุดนี้กลับคืนมาเลยก็เป็นไปได้เห็นไหมคะมันจะมีในลักษณะเป็น2กรณีนะคะเพราะพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะที่อยู่ในเรือนการเงินอย่างนี้นะคะเป็นลักษณะดาวพระอาทิตย์นะคะเป็น ดาวที่มีความร้อนแรงนะคะรีบเร่งนะคะกระตือรือร้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของท่านก็จะออกไปแบบ ฉับพลันทันด่วนเช่นเดียวกันนะคะคือออกไปอย่างไม่คาดคิดนะคะคือลักษณะของการเงินที่จะออกไปในช่วงระยะเวลานี้แต่ถ้าคนดวงดีก็จะกลับเข้ามานะคะในลักษณะที่ส่งผลดีให้กับท่านนะคะก็มีทั้งดีทั้งเสียนะคะท่านผู้ชมก็ต้องนำเอาคำพยากรณ์นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการงานของท่านด้วยนะคะและหลังจากนั้นนะคะประมาณวันที่18นะคะเดือนมีนาคมค่ะดาวพระพุธนะคะก็จะโคจรเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพการเงินของท่านเช่นนี้นะคะก็จะส่งผลในลักษณะที่ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การเสียเงินนะคะไปกับบุตรบริวารก็เป็นไปได้หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะก็อาจจะได้นะคะเงินจากบุตรบริวารก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะอยู่ในลักษณะ2กรณีอย่างที่จิลาบอกนะคะอยู่ที่พื้นดวงเดิมของท่านผู้ชมเป็นอย่างไรนั่นเองแต่การพยากรณ์นี้นะคะจะให้มีความใกล้เคียงและแม่นยำลัคนาราศีกุมก็ต้องได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะความใกล้เคียงก็จะมีมากกว่านะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะวันที่15มีนาคมไปจนถึงวันที่13เมษายนปี65นั้นนะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะคะก็มีทั้งออกและมีทั้งเข้านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมนะคะจะต้องมีสติและก็บริหารในเรื่องการเงินให้ดีๆนะคะถ้ามีเข้ามาก็ต้องบริหารให้ดีเช่นเดียวกันค่ะหรือการเงินอาจจะออกนะคะก็ต้องบริหารไปให้ดีที่สุดนะคะเพราะในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเห็นได้ว่านะคะดาวการเงินและดาวภพโชคลาภนะคะมาทับที่ลัคนาของท่านเลยนะคะท่านจะคิดทุกวิถีทางเลยค่ะว่าช่วงนี้นะคะสมองคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองว่าจะทำอย่างไรจะได้เงินมานะคะถึงแม้ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานนะคะอาจจะอยู่ในเรือนวินาศนะคะแต่ได้ตำแหน่งมหาอุดที่ดีก็ส่งผลที่ดีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่ารีบเร่งนะคะในเรื่องของการเงินนะคะให้มีสติและค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณานะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นการนำเอาลัคนาราศีกุมค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาว ที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านนะคะ ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ